นี่ก็เย็นแล้วเนี่ยผมว่าจะสั่งข้าวกิน รถอะไรวะ เฮ้ย วัยรุ่น รถอะไรอ่ะ ขอลองไงเด้ จอด เราชื่ออะไรอ่ะ
ที่จอครับ
น้องโจนะครับรถมา test drive นะครับ SEALUP SEALUP
คือ
กี่แรงม้า
ไม่รู้แบบความเร็วน่าจะอยู่ประมาณ60 กิโลมั้งเดี๋ยวมีน้ำหนักคนด้วยพี่
มีโบไหมเทอร์โบ
ไม่มีโทโบไม่มีไม่ต้องใช้แล้วกันเนี่ย
โอนมาเท่าไหร่คันนี้
18,000ครับพี่
อันนี้กล่องอะไรกล่องเก็บถุงยางอ่ะกล่องอะไร
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไปใส่น้ำนี่แหละ
<laughs> ไหนลองเปิดให้ดูเลยกล่องอะไร
เปิดวะไม่เปิดนาน เนี่ยก็ใส่ขวดน้ำใหญ่
อ๋อ นี่มีโคมไฟด้วยไหม
มี
อ๋ออันนี้เป็นยางวิบาก
ใช่
อันนี้ก็เป็นไฟ LED ใช่ไหมไฟส่องสว่างใต้ตัวรถ
ใช่ ผมเปิดให้ดูได้พี่
มีโช้คลองเปิดดูดิ มีไฟด้วย อันนี้ไฟท้ายไฟเลี้ยวเราอ่ะ
ถอดออกแล้วครับ
เหรอ สวยว่ะ เบรกนี่เราสามารถเปลี่ยนได้ปะ
ได้พี่มีของแต่งอยู่ผมใส่ของเดิมอยู่
ใส่แบบของเบมโบได้ไหม
ไม่ได้แล้วนะมันมีของแต่งของมันพี่
ทำไมอ่ะ เราวิ่งเร็วสุดเท่าไหร่คันเนี้ย
ถ้าตัวผมเหรอได้อยู่ประมาณ50ได้อยู่
50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ไปลองดูสุดๆได้50
แล้วถ้าหนีตำรวจอ่ะได้อะไร
วิ่งเอาดีกว่าพี่ผมวิ่งเอาง่ายกว่า
อันนี้เป็นเกียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองปรับเกียร์ดูหน่อยมันปรับอะไรได้บ้างอ่ะ
อันนี้ผมใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหมมันเนี่ยเป็นเกียร์สองละ
อ่า
ปรับอีกทีนึงเป็นเกียร์สามมันจะมีอยู่สามเกียร์
อ่า
พอปรับอีกทีเป็นเกียร์หนึ่งเหมือนเดิม
อ่า
นี่เลยไฮไลท์ นี่เลยไฮไลท์อยู่นี่
บีบแต่อ่ะ
การยกง่าย ใช่ครับ
คันนี้สามารถแบบไปลุยป่าได้ป่ะ
ลุยมาแล้วชลบุรีก็ลุยมาแล้วป่าสามมุกอ่ะ
จริงเด้ แล้วขับไปไกลสุดที่ไหนโจ
การครับ
การ
การกับชลบุรีที่เราไปมา
อืม แล้วปกติเรามีกี่คันอะ
อ๋อมีคันนี้แล้วก็มีคันเล็กคันหนึ่งของเสี่ยวมี่ ผมไม่เอามาด้วย
เรา มีล้อเดียวได้ป่ะ
ฮะ
ล้อเดียว
มีพี่แต่เล่นไม่เป็นมีไว้เฉยเนี่ย
เหรอ
ผมมีแต่ผมเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะไปลอง SEALUP กันนะครับ เปิดเครื่องนี้ครับ
ครับผมขวามือกดโอเคกดค้างพี่ ครับ
เกียร์เป็นคู่แล้ว
ปุ้งดิ เกี้ยนอ่ะ
นะครับผมจะลองรถ SEALUP นะครับรถไฟฟ้า พอแล้ว
<laughs>
ดับเครื่องไงเนี่ย วัยรุ่นอเมริกา
ขวาเลยครับ กดมือขวาเลยอ่ะกดค้างเลยพี่
SEALUP รถไฟฟ้าของเรา
Q8 เราไม่ใช้ใช้ Q7